สี่วันเกิดเฮงแน่เทวดาให้โชค บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านสี่วันเกิด คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาเสี่ยงทายดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น สี่วันเกิดเฮงแน่เทวดาให้โชค คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเทวดาบันดาลโชครับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล ข่าวสัญญาณดีกลับมาถึงตัวท่าน เรื่องราวร้ายๆเจ็บปวดรวดร้าวมาลายหายไปสิ้นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา โชคลาภเงินทองเลขเสี่ยงเข้ามาประเดประดังมีเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านครุ่นคิด แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านเป็นเพียงแค่ครุ่นคิดเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไปเทวดาหนุนนำดวงชะตาแม้ว่าเทวดาบางองค์จะฉุดขาท่านอยู่แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็มีเทวดาที่คอยหนุนนำช่วยเหลือคอยปกปักคุ้มครองรักษาแนะนำโชคลาภเงินทองบารมีให้แก่ท่าน ไม่ว่าท่านจะติดต่อการงานการค้าใดท่านจะเจอผู้อุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำดวงชะตาแนะนำในทางที่ด้านที่ดีให้แก่ท่านความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดรับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินงานเข้ารวยไม่รู้ตัวต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาของท่านจะมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมีการชิงไหวชิงพริบใครบางคนจะอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเป็นเรื่องปกติอย่าไปใส่ใจด้วยบุญกุศลวาสนามีของเก่าของดีติดตามตัวท่านมาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชคจะมีข่าวดี เรื่องเกี่ยวกับการทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินจะค้าขายได้นะครับไม่ว่าท่านจะขายที่ดินเจรจาต่อรองหรือขายบ้านอสังหาริมทรัพย์งานใหญ่ๆท่านจะทำได้ เรื่องราวเล็กๆก็จะได้ติดต่อการงานเจรจานะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายระดับเล็ก นะครับค้าขายนะครับข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดนะครับขายอะไรเล็กๆนะครับติดต่อการงานการค้าท่านจะขายคล่องเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีรับทรัพย์โดยโชค คนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันพุธ ชีวิตตกชะตาอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีอะไรบางอย่างเข้ามาหนุนนำ สัญญาณต่างๆเรื่องเล่าเหตุการณ์ท่านต้องคอยสังเกตให้ดี เรื่องร้ายต่างๆเราแวดระวังเป็นเรื่องปกติ บารมีปู่ท้าวเวสปกปักคุ้มครองรักษาอยู่แล้ว ความสุขความเจริญ ความเจริญรุ่งเรืองมีเฮ บ่งบอกถึงดวงชะตาของท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนารวยไม่รู้ตัว ดวงชะตาของท่านแรงสุดอำนาจบารมีวาสนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกล พูดคุยเจรจาต่อรอง ทำอะไรบางอย่างจะประสบความสำเร็จ คนจากแดนไกลมีสัญญาณบอกหน้าร้อนผ่า คนแดนไกลบ่งบอกว่าจะนำพาโชคลาภมาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงชะตาปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน อำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านอาจจะมีโชคลาภ เล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อถึงเวลาก็โชคใหญ่ คนจากแดนไกลจะนำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา หุ้นส่วน ธุรกิจการงานการเงินหรือว่าจะเป็นการที่ เขาเรียกว่ามันมีตาประทับอะไรบางอย่างให้แก่ท่านก็คือโชคลาภนั่นเอง สัญญาณแห่งโชคลาภจะเกิดขึ้นเมื่อมีใครบางคนเข้ามาเจรจา เข้ามาแนะนำเรื่องราวต่างๆดวงชะตาของท่านจะไม่เปิดเลย จนกว่าจะบุคคลคนหนึ่งเข้ามาบอกสัญญาณ บอกว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดแล้วนะ มาร่วมหุ้นกับข้าพเจ้าทำธุรกิจการงานการเงินจะสมหวังตามใจหมาย อันนี้เป็นเพียงแค่สัญญาณท่านจะร่วมหรือไม่ร่วมแล้วแต่ท่าน อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดแล้ว รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงชะตาตกตำแหน่งสมควรที่จะได้รับ การได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจเงินทองบารมีวาสนา การช่วยเหลือจากผู้อื่นการบริจาคการชำระหนี้สิน สิ่งต่างๆท่านสมควรที่จะได้รับบุญกุศลวาสนากำลังจะมาหนุนนำมีการจัดการทางด้านเรื่องการงานการเงินโชคลาภ ตัวท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ อำนาจบารมีวาสนามีการเริ่มต้นของความเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว การได้รับการเชื้อเชิญเข้าสังคม ได้รับความรักความอบอุ่นได้รับความสะดวกสบาย ได้รับความเมตตา ใครบางคนจะใจดีกับท่านเป็นพิเศษ เพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเรียบง่าย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งอำนาจ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ประหัตประหารเพื่อได้อะไรมาบางอย่าง แต่ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะพลิกผันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง เป็นคนที่เด็ดขาดจะได้รับข่าว ความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดี มีความสุขมีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจ จะเป็นคนที่มีความสุขได้รับสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน มี คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ท่านจะเจอคนในลักษณะนี้ สิ่งต่างๆควรที่จะต้องหลบหลีกไม่ควรที่จะปะทะ ดวงชะตาแบบนี้มิอันควรที่จะปะทะกับใครบางคน เพราะว่าบางคนอาจจะเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ดุด่าใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าพูดอย่างลับหลังพูดอย่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี แต่การสู้ครั้งนี้ไม่ควรที่จะต้องปะทะ สู้ด้วยสติปัญญา ดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย บอกได้เลยว่าจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องการพัฒนา มีเรื่องที่จะเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง แต่ใครบางคนกลับไม่มุ่งมั่น จะรอให้ใครบางคนทำให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นไปได้ยาก เพราะตัวท่าน เป็นผู้ที่มุ่งมั่นเอาจริง แต่ว่า จะหาโชคลาภเงินทองก็อยู่ในเกณฑ์ชะตา แต่อะไรบางอย่างมันมาขัดขวางนี่นะสิ ท่านควรที่จะต้องกราบนะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาบอกว่าให้เรื่องร้ายออกไปให้หมด เมฆหมอกเมฆดำที่มาครอบงำ นะครับ สิ่งเหล่านั้นกำลังจะมาลายหายสิ้น แต่ก็ขึ้นด้วยอยู่กับตัวท่านนั่นแหละ อำนาจบารมีวาสนาปกปักคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตาท่านอยู่ อย่าไปกลัว ดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตา นะครับ หนุนนำดวงชะตา แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าผิดศีลธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่เหลืออยู่กับท่าน ระแวดระวังกับคำพูดให้ดี ครูบาอาจารย์ต้องกราบไหว้ ดวงชะตานะครับ โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามานะครับ อาจจะมีเฮเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย